สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบปะกันนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรพี่น้อง มื่อนี้มาติดตั้งกันที่อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับมาหอด ครับรุ่นนี้เป็นฟอร์ดนะครับหกพันหก หนึ่งศูนย์นะครับ นี่ เป็นแบบบ่แยกระบบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่แต่ว่าเพิ่น เอากระบอกไม้นะกระบอกไม้จากทางอูนะครับ เพราะว่ากระบอกเก่ามันสิสั่นสั่นนะครับ สั่นในจักน้อยนะครับ ว่ากระบอกเขา อูเขาสียาวนะครับ เวลายกสิยกได้สูงนะครับ นี่นะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา เทสนะครับ ยกเรื่องนะครับ สวยงามนะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ รอบนี้มากันสองคันเลยครับ อีกคันหนึ่งอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นฟอร์ดด้วยกันนะครับ ว่าเนี่ยระบบด้วยกันนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่ แล้วครับยกขึ้นยกลงก็เป็น control ใบดันนะครับ นี่นะครับใส่ control ใบดันนะครับใส่งานเนี่ยยกขึ้นยกลงขึ้นกันกับใบใบมีดใบดันเขานะครับ ครับยกสูงนะครับ แข่งรถไงนะครับ แข่งยกได้สูงนะครับ นี่นะครับ ครับผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาเบิ้งนะครับนะครับ กับอู่ไพฑูรย์การเกษตรเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยเด้อครับเด้อนี่ หรือไปเบิ่งผลงานในช่อง YouTube นะครับ Facebook ก็มีนะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ หรือเสียไลน์โดยเบอร์โทรนะครับ เข้ามาสอบถามเบิ้งนะครับกัน อยากรถรุ่นใดนะครับ สีใดงามนะครับ ขอเบิ้งใดนะครับ มีตัวอย่างให้เบิ้งมาทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ นี่ ครับสวยงาม นี่ครับบรรยากาศดีนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะจักน้อยนะครับ นี่ครับนี่ เป็นบ้านพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ เด้อบ้านหยังวุ้นน่ะบ้านหยังบ้า บ้านบ้านหยัง <laughs> อ่านดูบ้านผู้ใหญ่บ้าน นี่นะครับติดสติ๊กเกอร์สวยงามนะครับ บ้านวังคอยนะครับบ้านผู้ใหญ่บ้านบ้านวังคอยเลยนะครับตอนนี้พอผู้ใหญ่เพิ่นไป เฮ็ดพิธีเปิดการกีฬาให้นักเรียนนะครับนะครับโรงเรียนอยู่ฝั่งพุ่นนะครับเพิ่นเขามีการแข่งขันกีฬาพอดีนะครับ พอผู้ใหญ่เพิ่นครับ เป็นประธานพิธีเปิดแล้วมั้งครับนี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปต่อกันที่อำเภอวิเชียรบุรีกันต่อนะครับ เป็นฟอร์ดคือกันนะครับบรรยากระบบคือกันนะครับ ติดตามชมเมืองเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพร้อมกับมาหอดขั้นที่สองนะครับ อยู่ที่อำเภอ อย่างเนาะ วิเชียรบุรีนะครับไก่ย่างวิเชียรนะครับอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับเป็นฟอร์ดคือกันนะครับ ฟอร์ดสีน้ำเงินสวยๆเหมือนเดิมอันนี้ บ่แยกระบบคือกันนะครับแต่ว่าของเพิ่นเอากระบอกใบดันเดิมนะครับของเพิ่นเป็นกระบอกยาวนะครับ ก็เลยบ่ได้แต่ คือขั้นแรกนะครับ นี่นะครับ ส่วนครับยกโอ้ยสายไฟสายไฟ โอ้ยเลยสายไฟนะครับ นี่นะครับ สวยงามแข็งแรงนะเป็นฟอร์ดเจ็ดพันเจ็ดอันนั้นหกพันหกนะครับ นี่ฟอร์ดเจ็ดพันเจ็ด การใช้งานก็คือ control ใบมีดนะครับ ใส่คือกันนะครับยกขึ้นยกลงนะครับ ทดสอบสปริง เร่งดีดด้องดีดด้องนะครับ อันนี้อยู่บ้านซับอโศกเด้อพี่น้องเด้อบ้านซับอโศก ตำบลซับน้อยนะครับ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์เด้อพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับหรือผู้ใดอยากเห็นตัวแท้นะครับที่ใกล้ๆนี่ก็มาเบิ้งนะครับ ตัวดึง โอเคต่ำๆนะครับ แตกตาในจังน้อยเด้อครับเด้อเพราะว่าปกติก็ถึงมี control นะครับแยกระบบก็ถึงมี control ออกมานี่ นี่ไม่ได้ตัวดึงนะครับ แต่ก็ใส่งานได้ ดีคือเก่านะครับ นี่นะครับ เบอร์โทรการติดต่อสอบถามนี่เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม สอง หก แปดนี่เด้อพี่น้องเนาะหรือไปเบิ่ง ผลงานทั้งช่อง YouTube นะครับ Facebook นะครับหรือสิแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามได้นะครับ ติดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะพี่น้อง นี่นะ อันนี้เพิ่นสั่งตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเพิ่นก็สั่งนะครับแต่ว่า คิวมันหลายนะครับ เพิ่นเลยยกเลิกก่อนนะครับบ่มีมันกู้นะครับ ปีนี้เลยมาสั่งใหม่นะครับ มาติดตั้งให้ แล้วเพิ่นก็สิกู้มันนะครับ นี่ครับ เสร็จจากนี้เราจะเตรียมตัวขึ้นของไปทางสระแก้วปราจีนบุรีสองคันเด้อพี่น้องเด้อถ้าติดตาม กันเบิ่งนะครับ นะครับฝากติดตามเบิ่งนำแหน่เด้อครับเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ